สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสมบัติบุรีกันแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าวันนี้จะพาไปดูอะไรบ้าง เขามีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ พอเข้ามาร้านข้างหน้าก็จะเป็นร้านน้ำพุนะคะ ร้านรูปปั้นต่างๆ สวยงามมากเลย นี่ไว้จัดสวนได้นะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูได้นะ ก็มีหลายร้าน ฝั่งนู้นก็มีนะคะ มีสองละฝั่งสองฝั่งเลย ฝั่งนู้นก็มี ข้ามถนนก่อน อ่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะ มีหลายร้านอยู่ มีหลายร้านให้เลือก มีทั้งสองฝั่งเลย นี่เป็นโซนรูปปั้นนะคะ เป็นรูป รูปปั้นต่างๆ ที่ตั้งในสวน ทั้งแถบเลยนะคะ ตรงนี้ ใครสนใจมาดูรูปปั้นหรือเป็นตุ๊กตาจัดสวนแบบสวัสดีในสวนก็มีเยอะนะคะ โซนนี้แล้วก็มีร้านดินด้วย เดี๋ยวก็เดินไปดูสวนต้นไม้โซนต้นไม้กันนะ อ่า พอเข้ามาข้างในก็จะร่มหน่อย จะเป็นโซนต้นไม้ อันนี้กล้วยไม้ กล้วยไม้นะ มีอะไร โชคเก้าชั้น สวยๆเลย โอ้ งดงามมาก ไม้แขวนอะไรก็เยอะนะคะ ไม้แขวนสวยๆเยอะเลย มีหลายร้านนะคะ เขามีเป็นหลายๆซอย ไปทางนี้กันละกัน ตุ๊กตาจัดสวนก็มี เป็นไม้กระถางไม้เล็กๆก็มีนะ มีหลายแบบเลย นี่กระถางอะไร ยี่สิบบาท ภูฉลุก็มี เดี๋ยวเดินไปดูซอยอื่นกันนะคะ พอมาซอยนี้ก็เป็นตุ๊กตาแต่งสวนน่ารักน่ารักเลย เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ ปริ้นปรินเซสก็มี มอนดูเบีย ร้านนี้ไม้สวยๆเยอะเลย พอไปตรงโน้นก็จะเป็นกระถาง กระถางแบบกระถางดินเผา กระถางโรมันทั้งหลายนะคะ อันนี้ออมเพชรปะคะ
ครับผม
เท่าไหร่คะ
ละสองร้อยพี่
สองร้อยหรอ ร้อยห้าสิบไม่ได้หรอ หนูเอาสองต้นนะ ถ้าร้อยห้าสิบ
ครับเลือกเลย
ได้จ้า เอาต้นไหนดี
ไม่สวยพี่ มาผมเลือกให้
<laughs> เอาแบบสามารถไปทำให้มันหลายกระถางได้ เอาไปฝากเขา
อ๋อ
เขาชอบ ฝั่งนี้ก็โอเคไหม
เลือกเอาเลือก เอานะ
อันนี้โอเคไหม
พี่อย่าเลือกกระถางใหญ่พี่เลือกพุ่มแน่น
อันนี้ปะ
ๆได้
อ่ะ เอาสองกระถางจ้า สองกระถางนี้ อันนี้
อันไหน เอาพุ่มไหน เนี่ยสองพุ่มเนี้ย
อันนี้ได้สอง อ่ะอ่ะอ่ะ ตาม ให้คนขายที่เขาเชี่ยวชาญเลือกให้
ได้ พี่อย่าไปเลือกกระถางใหญ่เลือกต้น นี่เราไม่เลือกกระถาง
อ๋อ โอเค หนูเห็นมันฟูฟู
ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้พี่แช่น้ำก็ได้นะ
<laughs> ได้เหรอคะ เหมือนบอลเหรอคะ
มันตระกูลเดียวกับผู้ดัง พี่เอาพี่เอาเครื่องปลูกออกให้หมดให้เหลือแต่ราก
อ๋อห้ามจับ
แช่น้ำไม่ต้องรดน้ำมัน
ค่ะ
พอครบหนึ่งอาทิตย์พี่ต้องเอาน้ำเก่าทิ้งใส่น้ำใหม่
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนเน่า
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเกิดในกรณีพี่ไม่เลี้ยงกับน้ำ ให้ใช้มะพร้าวสับใส่ดินให้เขาหน่อยหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่คะชายชนเนี่ย
สองหมื่น
อ๋อ สองหมื่นแล้วเนี่ยก้ามกุ้งนี่ละจ๊ะ
เนี่ย ตามกุ้งห้าหมื่น
โห สวยงามแต่ห้ามจับ
ห้ามจับ
ห้ามจับ เพราะจับไปบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นแบบเฉา
ถูกต้อง ถ้าเกิดพี่มีต้นไม้ไปวางข้างต้นไม้ก็จะเลื้อย เกาะกำแพงเกาะไม้เกาะ
อ๋อแต่สวยอยู่นะเนี่ย แต่ก็แพงอ่ะก้ามกุ้ง
ตัดได้เลยนะพี่ตัดได้ห้ากิ่งเลยนะหกกิ่ง
อ๋อตามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ตามรากอ่ะ
อืม เขาขยายพันธุ์เร็ว เอาแบบตัดแล้วก็ปักเลย ติดเลย
ใช่
นี่อะไรโชคเก้าชั้นเหรอ
ไหน เศรษฐีหนา
โอ้ เหมือนกันเลย เศรษฐีพันหนา
เงินหนา
เงินหนา โอเค ซื้อไปเงินหนา
แต่แต่อีกตัวเนี่ยจะเป็นโชคเก้าชั้น
อ๋อค่ะ แต่ใบหนามากจริงๆด้วยเศรษฐีเงินหนา
หนาพี่ มันไม่ชอบน้ำ
อ๋อค่ะ โห ใบเหมือนพลาสติกเลยอ่ะ
มันจะมีใบกลม แล้วก็ใบแหลมแล้วก็กลมห่อ
อ๋อ แล้วอันนี้อะคะ
อันนี้สองพันเบอร์เบิร์มาร์
เบอร์เบิล ต้นใหญ่ๆพี่ปล่อยไปหมดแล้วสิท่า
ต้นใหญ่มีนี่มีหมื่นสองกับเก้าพัน
กวักนี่แหละคะ กวักด่าง
กวักห้าพัน
อ๋อที่ตั้งตรงนี้นี่คือราคาแบบ
กวักดัง แสนกว่า
สวยๆ
แสนกว่านะอยู่บนโต๊ะนะ
แสนกว่าเลยต้องต้องนั่งเฝ้าเลย
ต้องนั่งเฝ้าเพราะลูกค้าชอบจับ
<laughs> โอเค
พอลูกค้าจับปุ๊บ
มาแล้วในที่สุดก็ต้องได้ อันนี้เป็นร้านกระถางประจำเลยที่มาซื้อ จะมีกระถางหลายๆแบบหลายๆประเภท แล้วพี่เขาใจดีด้วยพี่เจ้าของร้าน ใครมาก็มาแวะนะเนี่ยร้านเนี้ยพี่เขาใจดี ใจดีมากๆเลย เดี๋ยวเดินไปโซนนู้นกันนะคะ ต้นไม้ฝั่งนู้นนะ อืม ต้นนี้อยู่ร้านตรงหน้าๆเลย เอ้ย ร้านนี้อยู่ร้านหน้าๆเลย มีหลายแบบเลย มีทั้งบัว มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ต้นบอนเยอะไปหมดเลยนะคะ นี่เป็นโซนเก่าแต่เราเดี๋ยวข้ามไปดูโซนใหม่กัน ฝั่งนี้เป็นโซนใหม่ที่เขาเปิดทางซอยนู้นก็จะเป็นพวกกระถางอะไรเยอะแยะเลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนใหม่ที่เขาเปิดนะ โซนโอ ยังไม่เคยมาเดินเหมือนกัน โห ร้านนี้กระถางอลังการมาก ต้องมาแวะดูนะคะ ใครสนใจกระถาง นี่ก็จะเป็นซอยเดินเข้าไปเรื่อยๆ แต่อยากเข้าซอยนู้นอะ <laughs> ซอยนู้นน่าจะต้นไม้เยอะ จะเข้าซอยนี้เนาะ โอ้ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เข้าซอยนี้สิ มีอะไร ร้านข้างมุมตรงหน้าซอยนี้ก็จะเป็นร้านกระถางน่ารักน่ารัก เป็นกระถางดินเผา อ๋อ ก็มีจับฉ่ายเรื่อยไป ยังไม่เต็มนะเพื่อนๆ ใครสนใจมา มาเช่าพื้นที่ตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูซอยนู้นกัน โอ้ แต่ว่าร้านนี้ก็ปิด บางร้านก็ปิดนะ อืม กระบองเพชรก็มี บอนไซก็มี เยอะแยะมากมาย ตอนนี้เขารู้สึกว่าจะเปิดให้เช่าฟรี แต่ไม่รู้ถึงเมื่อไหร่นะ ใครสนใจก็ติดต่อที่โครงการดู โครงการของสมบัติบุรีดูนะ มีอะไรเนี่ย อะไรบกโคบบัวโขดอะไรสักอย่าง ก็มี มีต้นเล็กๆน่ารัก อ่า ตกลงว่าซอยนี้จะเป็นซอยที่เต็มแล้ว ต้นไม้เยอะสุด กระถางเยอะเลย ร้านเพิ่งมาใหม่ๆนะคะ แต่ก็มีเยอะพอสมควร แต่ก็ยังไม่เต็ม
แต่ก็จะเอาอะไรก็เร็ว
นี่อะไร ไซอินเดีย ยางอินเดีย อ๋อ อ่า ต้นบอนก็มีนะ มีทุกร้านค่ะ ต้นบอน อุ๊ย สวยเลย
ๆอืมถามได้ค่ะ
อ๋อ ฟูๆเลย
ดูได้
ค่ะ อันนี้ม้าลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
ขายเท่าไหร่อะคะ
อันนี้อันนี้พันห้าค่ะพี่ถ้าไซส์เล็กห้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อ พันห้าทุกต้นเลยเหรอคะ
ทุกต้นแล้วก็มีฟอร์มใหญ่สามพันห้าค่ะพี่ข้างบน
อ๋อ ข้างบนนู้นเลย
ใช่พี่เลือกได้เลย
เขาชอบแดดใช่ไหม
อะไรคะพี่เขาชอบแดดไม่ชอบน้ำ
เขาชอบแดด โทษขอดูหลังใบ ไม่ไม่ใช่ดำใช่ไหมที่บ้านมันมีอยู่ต้นแต่เป็นใบดำข้างล่าง
ได้ ใช่ถ้าใบดำอ่ะน่ากลัว
นี่มันคืออะโลคาเซียเหมือนกันใช่ไหม
ใช่อะโลคาเซียค่ะซีบิน่า
ม้าลายเขาเรียกม้าลาย
มาลายมาลาย
พันห้าหรอ
พันห้าอันนี้สวยนะพี่
ลดให้หน่อยสิ อันนี้สวยกว่า
อ่ะให้พันสี่
พันสาม
โอเค
โอเค
เอาต้นไหน
เดี๋ยวนะ อันไหนสวยล่ะ
แล้วแต่พี่เลือกเลยชอบต้นไหน
ก็สวยอยู่เนาะ
อืมสวยอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย
สอง สี่นับใบ <laughs> เอาดีแล้วกันค่ะ โอเค โอนได้ใช่ไหม ตกลงได้มาแล้ว พันสามม้าลาย ต่อด้วยความหน้าด้านบอกพันห้า <laughs> แต่อยากจะตอบพันสองก็เกรงใจนะ อ่า ตรงนู้นนะคะ ไปดูซิมีอะไรบ้าง อืม เปิดใหม่เยอะเลย โซนข้างในนี้ไม่เคยเดินมาเลยอ่ะ เป็นร้าน เยอะเลย จัดสวนหิน จัดสวนน้ำพุ ดอกไม้ประดิษฐ์ ตรงนู้นเยอะเลย ตรงนี้ก็เป็นโซนสัตว์เลี้ยงนะ มีนกเยอะเลย มีอาหารปลา มีร้านอาหารปลาเยอะนะทางนี้ อุปกรณ์ ปลา เครื่องกรองหิน อะไรต่างๆนานา เยอะเลย มีปลาทองด้วย สวยๆเลย ปลาปลาคาร์ฟในบ่อนะไม่กล้าไปถ่ายเขาเดี๋ยวเขาดุเอา มีอาหารปลา ปลาอะไรเยอะแยะมากมายฝั่งนู้นก็มี นะ เดี๋ยวไปซื้ออาหารปลากันค่ะ เดินทะลุมาทางนี้จะเป็นร้านปลากัดนะร้านปลากัด ร้านปลากัด แล้วทางนี้ก็เป็นร้านขายอุปกรณ์อาหารปลาเครื่องอุปกรณ์อะไรสักอย่างอุปกรณ์ปลาสวยงาม ปั๊มอะไรมีหมดเลย เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวขอซื้ออาหารปลาก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ เป็นประโยชน์กับทุกคนก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาที่นี่ก็เปิดตั้งแต่ ประมาณแปดโมงเก้าโมงนะ ถึงประมาณห้าโมงเย็นนะ ถ้าฝนไม่ตก ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ